ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับผมน้องฟอร์ด เอ เค Car ครับรถสวยรถมือสองรถคุณภาพดีต้องที่นี่เลย เอ เค Car สาขาบ่อหินนะครับสำนักงานใหญ่นะครับผมผมจะมานะครับ พาชมนะครับผมเจ้า Revo ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือจะเป็นเกียร์ธรรมดา มีให้เลือกครบครันเลยนะครับผมใครดูไลฟ์สดนี้นะครับผมบอกก่อนเลยเกริ่นก่อนเลยดีกว่าแล้วผมแถมประกันชั้นหนึ่งให้นะครับผมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ฟรีค่าจัดค่าโอนทุกอย่างเลย บอกเลยเซ็นสัญญาถึงที่ส่งฟรีถึงมือทั่วประเทศเลยนะครับผมสบายใจได้ใครอยู่ต่างจังหวัด สบายใจได้เลยนะครับ หายห่วงได้นะครับผมผมมีบริการทุกอย่างเจ้าคันแรกเลยดีกว่านะครับ กับเจ้า TOYOTA REVO Smart Cab นะครับ สองจุดสี่ นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมผ่อนสบายๆอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ใครดูไลฟ์สดนี้เราผมแถมไปเลยการประกันชั้นหนึ่งอ่าได้เครื่อง สองจุดสี่ ด้วยนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์แมนนวลนะครับ บอกเลยโคตรซิงโคตรซิงโคตรแซดอะไรล่ะ คุ้มมากๆ ผ่อนเดือนละ หกพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้น ราคาค่าตัวน้องนะครับอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มาดูภายในกัน นี่เป็นไงสวยมากๆนะครับผมบอกเลยข้างนอกดำเอ้ย ข้างนอกขาวข้างในดำ <laughs> เดิมไม่เดิมมาดูกัน นี่นี่เป็นเจ้าหน้าตาห้องเครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลเทอร์โบนะครับ เกียร์มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาเกียร์หรือว่าเกียร์แมนนวลเองนะครับ นี่เป็นไงหัวนงหัวน็อตเดิมเลยนะครับ อ่าเส้นสายฝากระโปรงเดิมเลยนะ อ่าฝากระโปรงเดิมนี่ถ้าฝากระโปรงเดิมโตโยต้าจะต้องมีโลโก้ของเขานะครับ อ่า ทุกอย่างชัดเจนนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้คือเดิมโรงงานหมดเลยนะ ดูกระจังหน้าเขาถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบ จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เนี่ยมาพร้อมไฟตัดหมอกในตัวนะครับ ดู สวยๆหล่อๆเลยนะครับ ดูได้ลงได้ล้อนะครับผม จัดส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ได้ Z Edition ไปขับแล้ว ล่องเรื่องทุกอย่างชิดนะครับ สีเสริมทุกอย่างเดิมเต็ม นะครับ ดู ภายนงภายในนะครับ สวยกริบนะครับ มาพร้อมพรมนะครับ พรม สาม ดี บอกเลยคุ้มมากๆนะ หัวนงหัวน็อตต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะ เดิมๆแห้งๆเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับผมเส้นสายฝาท้ายเดิมและพวกริ้วรอยเนี่ยผมจัดการเก็บให้นะครับ แล้วพวกริ้วรอยการใช้งานเราผมจัดการเก็บให้เป็นไงล่ะได้ดูเดิมๆเลยนะ อ่า สบายใจได้เลยนะครับท่านลูกค้าอ่าใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ กับเจ้า Revo Z Edition เกียร์ออโต้ สองจุดสี่ ปี สองพันยี่สิบ บอกเลยได้ลงได้ล้อล้อยางนี่ก็ใหม่แล้วนะ ได้ล้อยางใหม่เลยนะครับ คุ้มมากๆใช้กันยาวๆ สี่ห้า ปีว่ากันไป กระจกนี่ดูถ้าเป็น Z Edition นะครับ ได้กระจกแบบนี้แล้วพับไฟฟ้าแล้วนะครับ สวยๆหล่อๆชอบก็จัดประหยัดทำไมนะครับสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะหรือว่าเป็น Eco ก็ได้ Power Mode ก็ได้นะครับ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น บอกเลย สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นผ่อนสบายๆจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถเพียงแค่ยี่สิบบาท อยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้นบอกเลย เจ็ดพันหนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้นคุ้มมากๆนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีรถอัปเดตเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะครับคอยติดตามทางเพจคอยติดตามทางเพจนะครับ ดูฝากระโปรงเดิมเลยนะครับฝากระโปรงเดิมไม่เดิมดูยังไง ดูยังไงแท้ไม่แท้ดูยังไงนะครับมา อย่างแรกนะครับให้สังเกตหัวนงหัวน็อตก่อนนะครับหัวน็อตจะต้องเดิมอย่างนี้เลยนะครับอ่าจะต้องไม่มีรอยถอดรอยขันใดๆต้องไม่มีรอยแต้มสีนะครับ แล้วก็นี่ โลโก้โตโยต้าจะต้องอยู่ครบนะ ครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับผมน้องฟอร์ด เอ เค คาร์ ครับรถสวยรถมือสองรถคุณภาพดีต้องที่นี่เลย เอ เค คาร์ สาขาบ่อหินนะครับสำนักงานใหญ่นะครับผมอ่าไม่ได้เจอกันนานนะครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับผมสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีคนดูทุกๆท่านนะครับ อ่าวันนี้นะครับ ผมจะมานะครับ พาชมนะครับผมเจ้า Revo ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือจะเป็นเกียร์ธรรมดามีให้เลือกครบครันเลยนะครับผมอ่าบอกเลยสวยๆทั้งคู่นะครับสวยๆทั้งนั้นนะครับ บอกเลยคุ้มด้วยนะครับผมผ่อนสบายๆด้วยนะครับผมจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นจบทุกอย่างใครดูไลฟ์สดนี้นะครับผมบอกก่อนเลยเกริ่นก่อนเลยดีกว่าแล้วผมแถมประกันชั้นหนึ่งให้นะครับผมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านฟรีค่าจัดค่าโอนทุกอย่างเลยบอกเลยเซ็นสัญญาถึงที่ส่งฟรีถึงมือทั่วประเทศเลยนะครับผมสบายใจได้ใครอยู่ต่างจังหวัด สบายใจได้เลยนะครับหายห่วงได้นะครับผมผมมีบริการทุกอย่างฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมพูดคำไหนคำนั้นพูดราคาไหนจบราคานั้นเลยนะครับผมบอกเลยสบายใจได้นะครับอ่ามาเลยเจ้าคันแรกเลยดีกว่านะครับกับเจ้า Toyota Revo Smart Cab นะครับ สองจุดสี่ นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมผ่อนสบายๆอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับใครดูไลฟ์สดนี้เราผมแถมไปเลยการประกันชั้นหนึ่งนะครับผมได้ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วดูหน้าเขาโอ้โหได้หน้าได้ได้หน้าใหม่แล้วนะครับได้หน้าหมูป่าแล้วบอกเลยคุ้มมากๆนะ ได้ล้อได้ยางใหม่บอกเลย ทรงสวยๆ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับได้สีขาวด้วยบอกเลยไปเปลี่ยนจัดทรงอีกนิดหน่อยใส่โช้คอีกนิดนึงรับรองแจ๋วใส่ท่ออีกใบหนึ่งรับรองหล่อเลยนะครับสาวมองสาวเหลียวแน่นอนนะอ่าได้เครื่อง สองจุดสี่ ด้วยนะครับเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์แมนนวลนะครับบอกเลยโคตรซิงโคตรซิงโคตรแซดอะไรล่ะ <laughs> เพลงนี้กำลังมา ช่วงนี้เพลงนี้กำลังจะมานะครับผมโอเคมา นี่นะครับบอกเลยคุ้มมากๆผ่อนเดือนละ หกพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นราคาค่าตัวน้องนะครับอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เออ สามแสนแปดหมื่น สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับปี สองพันสิบเจ็ด บอกเลยคุ้มมากๆอ่าใครที่กำลังมองหาอยู่รับรองไม่ควรพลาดเลยนะครับได้รีโวไปขับแล้วผ่อนเดือน หกพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับออกรถเพียงแค่ยี่สิบบาทเหมือนเดิมนะเราผมแถมประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับมาดูภายในกันนี่เป็นไง สวยมากๆนะครับผมบอกเลยข้างนอกดำเอ้ยข้างนอกขาวข้างในดำ <laughs> อ่าข้างนอกขาวข้างในดำบอกเลยตัดกันมากๆดู สวยสวยคลีนคลีน บอกเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่า ของเรานะครับก่อนส่งมอบก่อนออกไปนะครับผมนำรถเข้าศูนย์บริการนะครับ ตรวจเช็คความพร้อมทุกอย่างของศูนย์โตโยต้าเลยนะครับมีบิลใบเสร็จทุกอย่างให้ดูนะครับแล้วก็แถมช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนให้หนึ่งปี อ่าแถมช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนให้หนึ่งปีรับประกันระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบกล่อง ซี ยู หนึ่งปีหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลบอกเลยของเรา นะครับไม่ได้พูดปากเปล่าไม่ได้พูดลมนะครับไม่ได้มีแต่ลมนะครับมีสมุดการรับประกันชัดเจนนะครับของทางเอค่ะมาดูด้านหลังนี่เป็นไง บอกแล้วใส่โช้คสักชุดหนึ่งนะครับท่อสักใบน้ำรองโคตรซิงโคตรซิงโคตรแซด นะครับบอกเลย อ่าดู มา เอามาดูกันนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมเลยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมนะครับไม่มีขยับนะเส้นสายฝาท้ายเดิมนะดู สวยกริบนะครับสวยกริบเลยนะ บอกเลยเราการันตีเรื่องคุณภาพนะครับผมการันตีเลขไมล์แท้นะครับสบายใจได้เลยนะครับออกจากทาง เอ เค คา ไปมีสัญญาทุกอย่างชัดเจนนะ เป็นไงเป็นไง มาเรามาดูฝั่ง คนขับกันบ้างนะครับ นี่เป็นไง สวยกิ๊บนะฮะผมเดิมๆแห้งๆสภาพนางฟ้านะสมบูรณ์เลยนะบอกเลยนั่งสบายด้วยนะครับเป็นตัว ตัวเขาเรียกว่าไงตัว Smart Cab นะครับตัวเตี้ยนั่นเองนะครับผม อ่า ใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดผ่อนเดือน หกพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถเพียงแค่ยี่สิบบาทใครดูไลฟ์สดนี้ผมแถมไปเลยประกันชั้นหนึ่ง ผมแถมไปเลยประกันชั้นหนึ่งส่งฟรีถึงหน้าบ้านบริการเซ็นสัญญาถึงที่ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าทำสัญญาไม่มีเก็บเพิ่มสักกระบาทนะครับอ่า รถหล่อมากๆค่ะวันนี้เชียงใหม่ทูค้าขอบคุณมากครับผม อ่า มาเรามาดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่า นี่เดิมไม่เดิมมาดูกัน นะครับเดิมไม่เดิมมาดูกัน นี่นี่เป็นเจ้าหน้าตาห้องเครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลเทอร์โบนะครับเกียร์มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาเกียร์หรือว่าเกียร์ manual เองนะครับ นี่เป็นไงหัวน้องหัวน็อตเดิมเลยนะครับ อ่าเส้นสายฝากระโปรงเดิมเลยนะอ่าฝากระโปรงเดิมนี่ถ้าฝากระโปรงเดิมโตโยต้าจะต้องมีโลโก้ของเขานะครับ อ่า ทุกอย่างชัดเจนนะครับ ดู ประกงประเก็นน้ำมันน้ำมันไม่มีเยิ้มนะครับเดิมๆแห้งๆเลยนะครับผม แม้กระทั่ง mark ทุกอย่าง mark จากโรงงานดู mark แผงยางหม้อน้ำ นะครับเดิมเลยนะครับกิฟลงกิฟล็อกทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ดู เส้นสายเดิมเลยนะ บอกเลยคุ้มมากๆคุ้มมากๆผ่อนสบายๆเดือนละ หกพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นดูเพจ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมนี่เดิมไม่เดิมแท้ไม่แท้ดู ดูได้เลยนะครับผม นี่สวยกิ๊บนะครับสวยกิ๊บเลยสภาพสมบูรณ์ นี่โครงสร้างเดิมนะครับการันตีไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม อ่าการันตีโครงสร้างเดิมเลยนะครับ นี่เป็นไง ผ่อนสบายๆได้ปี สองพันสิบเจ็ด รีโวได้รีโวไปขับแล้วสีขาวด้วยดูลงดูล้อนี่ล้อยางใหม่เลยนะ เบิกใหม่ให้เลย นะครับ เบิกใหม่ให้เลยนะครับผมสบายๆนะครับผ่อน หกพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้น รับแต่ผมรับจบให้บอกเลยติดต่อหา น้องฟอร์ดติดต่อหาน้องฟอร์ดแล้วผมรับจบให้สบายใจได้นะครับลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลแล้วผมบริการจัดการให้หมดนะครับมาเรามาดูอีกคันหนึ่งดีกว่านะครับตัวนี้นะครับเป็น Revo Z Edition สองจุดสี่ ตัวใหม่เลยนะครับตัวปี สองพันยี่สิบ แล้วเป็นตัว Entry ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับใครไม่ชอบเกียร์ แมนนวลนะครับเกียร์กระปุกบอกเลยออโต้มีเข้ามาแล้วนะ อ่าผู้หญิงขับได้สบายๆไม่ต้องมาเถียงกันแล้วว่าใครจะขับคราวนี้แย่งกันขับเลยนะมา มาเรามาดูกันนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้คือเดิมโรงงานหมดเลยนะ ดูกระจังหน้าเขาถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบ จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เนี่ยมาพร้อมไฟตัดหมอกในตัวนะครับ ดู สวยๆหล่อๆเลยนะครับ ดูได้ลงได้ล้อนะครับผม จัดส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ได้ Z Edition ไปขับแล้ว บอกเลยคุ้มมากๆนะ ล่องเรื่องทุกอย่างชิดนะครับ สีเสริมทุกอย่างเดิมเต็ม นะครับ ดู ภายนงภายในนะครับ สวยกริบนะครับ นะมาพร้อมพรมนะครับ พรม สาม ดี บอกเลยคุ้มมากๆนะ นี่เป็นไงด้านหลังกว้างนั่งสบายด้วยนะเดี๋ยวผมลองเข้าไปนั่งให้ดูนะครับ นี่เป็นไง นั่งสบายนะครับเพดานเหลือๆนะครับ บอกเลยนั่งสบายนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยได้เกียร์ออโต้แล้วด้วย ไมล์น้อยด้วยคันนี้ อ่าไมล์น้อยด้วยนะครับ ได้ปี สองพันยี่สิบ ไปขับแล้วได้เป็น Z Edition ด้วย นะ ไมล์เพียงแค่ หกหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับ ค่างวดนะครับ ผ่อนสบายๆอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยกว่าบาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าทำสัญญาทุกอย่างฟรีหมด ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ ทำสัญญาฟรีถึงที่ทั่วประเทศบริการทุกอย่างฟรีหมดเลยทั่วประเทศเลยนะครับ ลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลเราจัดให้ อ่า อันนี้ก็ใส่ที่ครอบมือเปิดมาให้เรียบร้อยนะครับผม ใส่ที่ครอบมือเปิดมาให้เรียบร้อยแล้ว นี่เป็นไง สวยๆหล่อๆนะครับ คงสภาพเดิมสนิทเลย แม้กระทั่งแม็กไลเนอร์ก็ยังเดิมนะครับ มามาดูด้านท้าย ดู หัวนงหัวน็อตต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะ เดิมๆแห้งๆ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับผม เส้นสายฝาท้ายเดิมแล้วพวกริ้วรอยเนี่ยผมจัดการเก็บให้นะครับ แล้วพวกริ้วรอยการใช้งานเราผมจัดการเก็บให้ เป็นไงล่ะ ได้ดูเดิมๆเลยนะ อ่า สบายใจได้เลยนะครับท่านลูกค้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็เดือนหน้าก็จะเข้า หน้าฤดูแห่งฝนตกนะครับ ก็รีบเข้ามาจัดมาสรร ได้แล้วนะครับ มาจัดได้แล้วนี้ดีกว่า อ่า ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ กับเจ้า Revo Z Edition เกียร์ออโต้ สองจุดสี่ ปี สองพันยี่สิบ บอกเลยได้ลงได้ล้อล้อยางนี่ก็ใหม่แล้วนะ ได้ล้อยางใหม่เลยนะครับ คุ้มมากๆ ใช้กันยาวๆ สี่แสนห้าปีว่ากันไป อ่า บอกเลย นี่ เราไม่เชื่อว่าไม่หกหมื่น หกหมื่นจริง มา มาดู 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 แต่กล้องมาดู กระจกนี่ ดูถ้าเป็น Z Edition นะครับ ได้กระจกแบบนี้แล้วพับไฟฟ้าแล้วนะครับ อ่า เป็นไง ปั๊บเขาให้ บอกเลย สวยๆหล่อๆ ชอบก็จัดประหยัดทำไมนะครับ สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะแต่ว่าเป็น eco ก็ได้เพราะว่าโหมดก็ได้นะครับ ค่าตัวน้องผมลืมบอกไป ค่าตัวน้องอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น บอกเลย สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นผ่อนสบายๆจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถเพียงแค่ยี่สิบบาท อยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้น บอกเลย เจ็ดพันหนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้น คุ้มมากๆนะครับ คุ้มมากๆ ได้เกียร์ออโต้ไปขับแล้ว ได้กระบะแคปแล้วนะครับ ได้ปีใหม่ด้วยปี สองพันยี่สิบ เบาะดูเบาะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะ ปรับสูงต่ำได้ เผื่อคุณผู้หญิงอยากจะขับบ้างนะครับ บอกเลย เป็นไง คุ้มนะ คุ้มมาก ดู โอ้โห สุดอะโคตรสุดอะ นานๆจะมีเข้ามานะครับ นานๆจะมีเข้ามาใครที่กำลังมองหาอยู่ รับรองไม่ควรพลาดเลยแน่ มาเรามาดูห้องเครื่องกัน เรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ ช่วงนี้ก็จะมีรถอัปเดตเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะครับ คอยติดตามทางเพจ คอยติดตามทางเพจนะครับ มีหมดนะครับ กระบงกระบะ รถกงรถเก๋ง เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะครับผมมีให้เลือกครบสรรมากมายนะครับ อ่า Fortuner อะไรอย่างนี้มีให้ครบเลยนะครับ มา ดูฝากระโปรงเดิมเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมไม่เดิมดูยังไง ดูยังไง แท้ไม่แท้ดูยังไงนะครับ มา อย่างแรกนะครับ ให้สังเกตหัวนงหัวน็อตก่อนนะครับ หัวน็อตจะต้องเดิมอย่างนี้เลยนะครับ อ่า จะต้องไม่มีรอยถอดรอยขันใดๆต้องไม่มีรอยแต้มสีนะครับ แล้วก็นี่ โลโก้โตโยต้าจะต้องอยู่ครบนะ อ่า ดูแผ่นกันความร้อนเดิมเลยนะ ดู บอกเลยหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับ mark โรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะ อ่าหม้อน้ำยังไม่เคยแกะเลย บอกเลยสภาพกริบเดิมๆแห้งๆสวยๆ นี่ดูแผ่นเพจทุกอย่างอยู่ครบนะครับ สบายใจได้นะครับ ออกรถจากทาง เอ เค คา ไปนะครับผมเราการันตีเรื่องคุณภาพรถ ไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ รับประกันโครงสร้างเดิม รับประกัน เลขไมล์แท้สามารถเช็คประวัติที่ศูนย์ได้ทุกคันนะครับ สบายใจได้นะครับ ใคร โอ้ยใครที่ดูใครที่ดูไลฟ์สดนี้นะครับเราผมแถมไปเลยประกันชั้นหนึ่ง ทั้งสองคันเลย นะครับ ทั้งสองคันเลยแล้วผมแถมไปเลยประกันชั้นหนึ่งนะครับ ออกรถเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้น แล้วผมรับจบให้นะครับ ใครไม่รับจบไม่รู้แต่บักฟอร์ด บักฟอร์ดน้อย บักฟอร์ดน้อย บักฟอร์ดเห็นนะครับ น้อยตัวเล็กนะครับ รับจบให้ละฟอร์ดรับจบให้เลยนะอ่าลองทักเข้ามาได้เลยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงแล้วผมบริการจัดการอะไรให้หมดทุกอย่างเลย คุณพี่ขอแค่ ทักเข้ามาแค่มีใจอยากออกรถกับ เอ เค Car เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ เอ เค Car บริการทุกอย่างนะครับผมสบายใจได้มีการรับประกันทุกอย่างชัดเจนนะครับมีสมุดการรับประกันทุกอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ หรือใครที่อยากได้เป็น รถประมาณไหนทักเข้ามาได้เลยนะครับรถกงรถเก๋งอะไรอย่างนี้หรือจะเป็นอ่า เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งเครื่องพันห้านี่แนวครอบครัวนะครับ ผู้หญิงขับได้ครับคันไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกินกำลังขนาดไซส์กลางๆนะครับกำลังพอดีนะครับมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีดูดูดู เรียงกันเป็นแถบเลยนะครับ บี วง บี วี โมวิดีโอ Xpander Xpander นะครับเซนต้าอะไรอย่างนี้ นะครับมีให้เลือกครบครันเลยนะครับรวมไปถึงอ่า ตระกูลรถพรีเมียมนะครับพวกเบนซ์ บี เอ็ม มินิคูเปอร์นะครับมีเข้ามาเรื่อยๆเลยช่วงนี้นะบอกเลยราคาเอื้อมถึงได้สบายๆเลย บี เอ็ม เนี้ย สาม สามศูนย์ อี เนี้ยเจ็ดเก้าเก้า เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไงราคาป้ายแดงสองล้านกว่านะ สองล้านห้า สองล้านหกตอนนี้เหลือเจ็ดเก้าเก้าบอกเลยได้สามสามศูนย์ อี ประหยัดน้ำมันด้วยปลั๊กอินไฮบริด นะครับบอกเลยมีให้เลือกครบครันมากมายนะครับหรือจะเป็น เจ็ดที่นั่ง เอส ยู วี นะครับ Fortuner Everest Pajero นะครับมีหมดเลยนะครับอ่าช่วงนี้นะครับก็จะเป็นพายุเข้านะครับช่วงนี้ก็พายุจะเริ่มเข้าบ่อยๆหน่อยนึงนะครับก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับอยู่แต่ในที่ร่มนะครับไม่ใช่มุดใต้ดินนะเฮ้ย <laughs> ไม่ใช่มุดใต้ดินนะ <laughs> อ่า โอเค นะครับ ผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับเจ้า Revo ทั้งสองคันนี้นะครับผ่อนสบายๆคันนี้ก็ผ่อนผ่อนเดือนละ หกพันสี่ร้อย กว่าบาทหรือจะเป็นเจ้าออโต้ปี สองพันยี่สิบ ได้ Z Edition แล้วจัดทรงสวยๆหล่อๆนะครับผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้นออกรถเพียงแค่ยี่สิบบาทเลยนะบอกเลยคุ้มมากๆคุ้มจริงๆ หาที่ไหนไม่ได้แล้ว จัดเต็มฟรีดาวได้เลยสบายๆยอดเหลือๆล้นๆนะครับราคาของธนาคารประเมินให้เหลือๆเลยนะอ่าโอเคผมน้องฟอร์ด เอ เค คานะครับขอตัวขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับคิดถึงรถสวยรถมือสองรถคุณภาพดีอย่าลืมคิดถึง เอ เค คาร์ สาขาบ่อหินนะครับสวัสดีครับ